ครับวันนี้ผมว่าท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ตัวผมเองคงได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากเหมือนกันนะครับจากชุมชนของหมู่บ้านวัดศาลาแดงเหนือนะครับและขณะเดียวกันความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้มันมีหลายอย่างนะฮะแล้วก็เข้ามาจากหลายต่อหลายหน่วยงานด้วยกันใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็อนาคตของวัดศาลาแดงเหนือบริเวณนี้เนี่ย จะเป็นยังไงแต่ละท่านเนี่ยมองว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเห็นว่ามีหน่วยงานราชการก็เข้ามา
ครับผม
ครับเห็นป้ายตรงด้านหน้าบอกว่าเป็นหมู่บ้านโอท็อปอันนี้นี่เป็นยังไงฮะ
ครับผม ก็คือ ทางราชการก็พยายามหาแนวทางที่ดีให้เราอะนะครับแต่ว่าขาดการประสานกับชุมชนว่าเราจะมีสินค้าโอท็อปเนี่ย ทางราชการเข้ามาศึกษาอย่างว่าในชุมชนเราอะ มีความเป็นอยู่ยังไง มีอาชีพอะไร ถ้าในชุมชนเราทำไร่ทำนาเงี้ยมันจะมีเวลาว่างแ
ชำนาญด้านใด
ครับ
ต่ชุมชนเรามีอาชีพรับจ้างค้าขายเวลาเราก็จะน้อยและรับราชการเวลาเราก็จะน้อยลง เอาเวลาที่ไหนที่จะมาทำเป็นสินค้าโอท็อปอะไรเงี้ย แล้วชุมชนผมเป็นชุมชนเล็กๆประชากรน้อยๆไอ้การที่จะมาทำสินค้าโอท็อปอย่างนู้นอย่างเงี้ยผมว่า
ครับ
ชุมชนผมยังไม่พร้อมที่จะทำในส่วนนี้แต่ถามว่าความคิดเขาดีไหม โอเคครับความคิดเขาใช้ได้ แต่คุณต้องเข้ามาศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนก่อนว่าเขาจะรับได้ไหมว่าให้คุณทำสินค้าโอท็อป ดูนั้นก็เอามามีการทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ย
ครับ
ผมถามว่าชุมชน เราไม่มีความถนัดในด้านทำ
ทักษะไม่มีทักษะไม่มี
ทักษะในด้านเกี่ยวกับ
ในด้านการปั้น
การปั้นอะไรเงี้ย
ในการศึกษาเล่าเรียน
มันเราของเราเก่งจากทางด้านค้าขาย
ถ้าเอาเรือมาให้เราสักลำเนี่ยเราโหนี่เราเดินได้
ครับ
ให้เราเดินได้
สบาย
เดิน <laughs> อย่างเงี้ยได้คือเนี่ยราชการบางอย่างก็ แนวความคิดของท่านดีแต่ยังขาดประสบการณ์ในชุมชนว่าท่านชุมชนต้องการอะไรบ้าง
ไม่ได้ให้ชุมชนมามีส่วนร่วม
ใช่ครับ
มากเท่าที่ควรเป็นการเหมือนยัดเยียดเอาป้ายมาแปะผมก็ยังเข้าใจผิดเลยพอผมเข้ามาบอกอ๋อแสดงว่านี่เดี๋ยวเข้าไปจะต้องเจอรูปปั้นเซรามิกเจออะไรนั่นนะ
ยัดเยียด
ไม่ราชการเอาสิ่งของมาตั้งให้ศาลาแดง แต่ขาดการศึกษาของรากเหง้าศาลาแดง
ครับ
เหมือนก็มัดมือชกไปอย่างที่ผู้ใหญ่ว่าอย่างนี้เนี่ย
อืมครับ
เขาก็สงสัยนะว่าชุมชนเราทำไมถึงนิ่งเฉย ให้ทำจักสานก็ไม่มี
คนอื่นชุมชนอื่นเขาตื่นเต้นใช่ไหมฮะ
ทำอาหารก็ไม่อยากจะทำกันให้ทำสิ่งที่ไม่ต้องใช้ของกินเอาเป็นของปั้นเครื่องปั้นดินเผาก็ไม่ทำแล้วไปให้อาจารย์คนหมู่วัดสวนมะม่วงมาปั้นเป็นของชำร่วยเป็นอังสดานบ้างเป็นของชำร่วยของมาการท่องเที่ยวเป็นของฝาก
ครับ
ไอ้ของจิ๋วอะไรเนี่ยของเราก็ไม่ตอบรับ
อ่า
เปรียบเสมือนกับดื้อกับทางราชการหรือเปล่าแต่ทางเราเปล่าเลยไม่ได้ดื้อ
อืม ครับ ครับ
แต่ของเราไม่พร้อม
ครับ
บุคลากรของเรามีไม่เพียงพอที่จะต้องการ ทำ
ครับพวกร้านสะดวกซื้ออะไรนี่มีพยายามที่จะเข้ามาไหมฮะ
ไม่กล้ามั้ง
ในชุมชนเราเนี่ยครับร้านสะดวกซื้อเนี่ยยังไม่มีนะครับเพราะอาจจะมีแค่ร้านค้าย่อยๆเพราะเกี่ยวกับด้านประชากรในหมู่บ้านและชุมชนเรามันน้อย
มันจะหมู่เล็กอ่ะ มันน้อย
เพราะว่ามาแล้วก็ไม่รู้จะจำหน่ายกับใคร เพราะว่าของเรามันอยู่เขตใกล้กับตัวจังหวัดสินค้าอะไรบางอย่างเราขาดเราก็ไปที่ตัวจังหวัด
อืม
จะง่ายและสะดวกกว่ามีหลากหลายให้เราเลือกซื้อ เข้ามาเป็นในชุมชนเราเป็นร้านเซเว่นพวกอะไรเนี่ยยังไม่มีครับ
อาหารพวกจำพวกอาหารเนี่ยรถมาขายเนี่ยมีทุกวัน
รถกับข้าวมีเยอะ
อ่า
เยอะ
ครับ
หลายๆคัน
ครับ
ขายผลไม้ก็เยอะ
ในแบบวิถีชีวิตของเรา
ทุกอย่างแหละ
คือราชการเนี่ยบอกตรงๆเนี่ยเขาชอบคิด เอาเองส่วนมากเขาไม่ค่อย <coughs> มาวิถีชีวิตของชาวบ้านทั่วไปที่มันมีปัญหาทั่วๆไปเนี่ยชอบคิดแทนเขา
แทนชาวบ้าน คิดแทนชาวบ้าน
จริงๆแล้วจะทำอะไรเนี่ย
แล้วไม่ถามว่าชาวบ้านเราจะทำอะไรต้องการอะไร
ก็ต้องถามชาวบ้านเขาก่อน ว่าเขาต้องการอะไรอย่างที่พูดน่ะอยู่ไปคิดนะอย่างเหมือนเนี่ยผมทำอย่างพวกผมเนี่ยทำบัญชีเงินล้านหรือเงินอะไรอยู่เราก็ทำตามเราแต่พวกเราเนี่ยบริสุทธิ์สะอาดไม่มีการคดโกงอ่ะแต่บัญชีอาจจะไม่เหมือนระบบราชการเขาหรอก
ครับ ครับ
ราชการเขาต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ไอเรารับมาเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่ใครกู้ไปเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่เนี่ยมาไวๆเนี่ยเขาเข้ามา
เขาเรียก อย่างของเราก็เรียกบัญชีชาวบ้านทำแบบชาวบ้านที่เข้าใจเพราะว่าเราไม่ได้เรียนแบบจบบัญชีอะไรมาทำแบบราชการก็เราก็ทำแบบของชาวบ้านคือเข้าใจและง่ายและตรวจสอบได้
ครับ
ตรวจสอบได้
ให้ ตอบได้ว่าที่มาที่ไปคืออะไรเราได้แต่ทางราชการก็ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย
แต่นี่ เขาส่งสหกรณ์
คุณต้องทำอย่างนี้มานะต้องมาอย่างนี้แล้วผมถามว่าคุณต้องไปไอ้ชาวบ้านที่ไปทำคุณต้องไปศึกษาใหม่ป่ะต้องไปเรียนรู้ไหมตัวเนี้ย
อืมครับ
ทำไมคุณไม่ตามอ่ะราชการคนหนึ่งมาคุณต้องเอาแบบนี้นะเดี๋ยวมาอีกคนไม่ใช่อย่างนี้ทำไม่ถูกคุณมาแล้วถามว่าชาวบ้านจะสับเปลี่ยนทันไหม
พวกราชการที่แบบพวกตรวจสอบอะไรเงี้ยก็บอกว่าขอร้องละพี่ขอร้องนะให้ชาวบ้านเนี่ยเขามีสิทธิ์มีเสียงแบบกระจายอำนาจให้เขาดูแลกันแต่ว่าผมยินดีที่จะมาให้ตรวจสอบว่าเงินล้านนึงยังอยู่ครบไหมใครกู้ไปเท่าไหร่คุณตรวจอย่างนั้นดีกว่าไหมไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าเอ้ยบัญชีอันนี้ไม่ถูกนะจะต้องทำอย่างนี้ต้องโอ้โหมันเป๊ะตามราชการบอกว่าพวกผมนะความรู้แค่นี้คงทำไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าตรวจสอบว่ามันหายไปหรืออะไรน่ะตรวจสอบได้อย่างนั้นละไม่มีปัญหาอะไรแล้วผมก็พูดไปคำหนึ่งบอกว่า
ครับ ครับ ครับ
ขอร้องให้เขากระจายอำนาจให้เขาคิดเองทำเองได้ไหมอย่ามาวุ่นวายอะไรมากมายที่ก็ได้งบมาเนี่ยงบอะไรก็ช่างเนี่ย
ครับ
3-4 แสนบาทเนี่ย คุณจะต้องเปิดประมูลนะคุณจะต้องประโถเงิน
ครับ
3-4 แสนนะให้เขาตั้งกรรมการทั้ง10 คนเนี่ยให้เขาจัดซื้อจัดจ้างเขาหาเองเขาหาใบเสร็จให้เขาตรวจสอบกันเอง
อืม ครับ
แล้วคุณก็อยู่ห่างๆแล้วคุณก็มาดูอ่ะไอ้ที่ได้เงินไปเนี่ย 3-4 แสนเนี่ยสมมติเอาไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยไอ้พวกไทยเข้มแข็งอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ว่าเขาทำถูกหรือเปล่าไอ้ที่สร้างเนี่ยมันโอเคกับเงินที่เสียไปไหมอะไรเงี้ยคุณตรวจสอบตรงนั้นแล้วถ้าเขาผิดจริงก็คอยฟันให้หนักไปเลยอย่างนั้นเรายินดีที่จะงั้น
ครับครับ ครับ
แต่นี่ไม่ได้แล้วเขาบอกว่าคุณจะต้องเปิดซองพอเปิดไปก็รู้แล้วระบบพวกเนี้ยกว่าจะเปิดมาได้ไปก็ได้กันนิดนึงไอ้ 3-4 แสนมันก็ไปกินหมดพูดถึงอ่ะ
ครับ ครับ ครับตกลงชาวบ้านต้องการอะไรครับเผื่อหน่วยงานราชการที่ดูรายการของเราอยู่ ต้องการความช่วยเหลืออะไรจากทางราชการในหมู่บ้านนี้หรือว่าเราอยู่อย่างนี้ดีละอย่ามายุ่งกับเรามากนักเลย
ไม่ก็จริงๆราชการเขาก็ต้องช่วยเหลือช่วยเหลืออยู่แล้วแต่ว่าให้ความรู้ให้อะไรแต่ว่าให้อำนาจเขาบ้าง
ให้ความรู้ แนะนำให้ถูก
ให้อำนาจ
อย่าง
ทาง
เขา
ให้เขา
คือทางราชการเนี่ยขอให้เป็นพี่เลี้ยง
คิดเอง อ่า
คอยดูอยู่ห่างๆให้
อ่า
ให้ทุน
ชุมชนและชาวบ้านเนี่ยเข้าไป
ให้เขาตัดสินใจเอง
ทำเองและตัดสินใจเองได้ไหมคุณก็เข้าไปดูห่างๆคุณเข้าไปตรวจสอบเขา
ขอบริหารงานเองอะไรเองทุกอย่าง
เออ
ให้เขาบริหารงานเองผมว่าการที่ชาวบ้านบริหารเองน้อยๆก็เป็นการกระจายรายได้น้อยๆก็มีค่าแรงงานที่ชุมชนจะเข้าไปทำเองหรือหมู่บ้านเข้าไปทำเองโดยที่คุณไปว่าจ้างเนี่ยคุณเสียค่านู่น 7% นี่ 7% ผมถามว่าทั้งงบประมาณ 300,000 เนี่ยคุณถูกตัดไอ้นู่นไปนี่แล้วเข้าชุมชนจริงๆอ่ะ เป็นเงินเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ ถ้าคุณให้ชุมชนเข้ามาบริหารเอง 300,000 อยู่ครบ 300,000 แล้วก็ค่าแรงก็คือชุมชน ประชากรในชุมชนเข้าไปทำ ช่วยกัน รายได้มันก็อยู่ในกระจายในชุมชน
แต่นี่ ระบบราชการทำไม่ได้ครับคุณจะต้องเปิดซองประมูลคุณต้องหาบริษัทต้องมีแวตมาอะไรนะก็รู้อยู่แล้วไอ้นู่นไอ้นี่มาก็หมดมันก็จะไปตกเหลืออะไรกับประชาชนจะจ้างแรงงานในนี้ก็ไม่ได้ต้องทำเป็นขั้นตอนทำตามรูปแบบเขาอะว่าง่ายมันก็เลยมีปัญหา
นี่ยกตัวอย่างครับเนี่ยอาคารพิพิธภัณฑ์ครับเนี่ยชาวบ้านสาแดงสร้างเองอย่างพี่ชาญเนี่ย
ครับ
ฝันเมืองเป็นผู้หน้าช่างผู้ใหญ่บ้านเป็นรองอบตช่วยกันสร้างเองเอาไม้เก่าๆสร้างเองครับตก
พวกเราก็ช่วยกัน
ทำเองทุกอย่างร่วมแรงร่วมใจทุกอย่างครับนะเหมือนกับศาลา SML ที่หน้าเมนครับชาวบ้านก็สร้างเอง
นั่นงบแค่200,000 เองแต่เราสร้างไว้
ครับ
ที่อื่นเขาสร้าง 500,000นะครับเนี่ยผมสร้างเองกับมือผมเป็นช่างด้วยแต่ตอนนั้นดีระบบราชการนะสมัย
200,000 กว่า
SML อ่ะ เดี๋ยวรัฐบาลชุดนั้นนะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อก็ได้เขาก็ให้งบมาเขาให้บริหารจัดการเองเลยคุณไปซื้อเลยก็ให้ตังค์มาเลย 200,000 บาทเพราะหมู่บ้านเรามันเล็ก
ครับ
เราก็บอกว่าเฮ้ยเราตอนเผาศพเนี่ยเราไม่ไหวกันนะเราต้องกางเต็นท์ต้องรื้อเต็นท์คนมันก็น้อยแล้วเราก็ประชุมเราทำอะไรต้องประชุมนะหมู่บ้าน
นะครับ
ครับ
โอเคไหมผมก็เสนอเลยบอกว่าเนี่ยมีเงินอยู่ 200,000 เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราไปจ้างเขาเนี่ยรับรองทำไม่ได้หรอกแต่นี่เราพอจะเป็นช่างกันเราก็ช่วยเหลือกันค่าลงค่าแรงไม่ต้องเอากันนะช่วยแรงช่วยใจกันก็เอาเงินตัวเนี้ย ก็ใครมีหน้าที่ที่เนี่ยอย่างผู้ใหญ่บ้านเขามีหน้าที่เก็บเงินเขาก็ นั่นเราก็เป็นคนสั่งของให้อะไรมาแล้วก็ทำเองก็สำเร็จที่อื่นเขามาดูบอกโอ้โหสร้างได้ยังไงแค่ 200,000 กว่าบาท
สร้างกันเองในหมู่บ้านเนี่ยช่วยกัน
ใช่
สร้างกันเอง
สร้างครับ สุดท้ายครับอนาคตของหมู่บ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะพอจะฝากฝังไว้กับเด็กรุ่นนี้ได้ไหมฮะจากความยึดมั่นถือมั่นในหลักศาสนาอย่างที่บอกมาความยึดมั่นถือมั่นในคำสั่งสอนของปู่ย่าตายายก็ดีนะครับแล้วก็การมองเห็นส่วนรวมสำคัญกว่าส่วนตัวเนี่ยจะถ่ายทอดต่อไปสู่เด็กรุ่นใหม่ส่งไม้ต่อไปได้ไหมฮะ
ก็ต้องพยายามกัน
คือตอนนี้ก็คือในชุมชนเรานะ
ทุกครอบครัว เราก็ต้อง
ก็ยังมีความให้ ลูกหลานและเด็กๆรุ่นหลังเนี่ยให้มีเข้ามามีความส่วนร่วมกับชุมชน การที่เด็กๆเข้ามามีส่วนร่วมชุมชนนี่ก็คือเป็นการปลูกจิตใต้สำนึก
ครับ
ของชุมชนเพราะให้เดินรอยตามเรา การทำงานทำอะไรเงี้ย เราก็ต้องให้เด็กๆเข้ามามีส่วนร่วมไม่ใช่ว่าเราปิดบัง หรือกันไม่ให้โอ๊ยเด็กนี่ทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราพยายามดึงให้ลูกหลานเข้ามา
ปั้นเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมา
ครับให้มาเดินรอยตามเราไว้แต่ทีเนี้ยการพยุงไอ้พวกเนี้ยจะอยู่ได้หรือไม่ได้มันก็อยู่ที่ความเจริญของ วัตถุแล้ว ถ้ามันเข้ามามันมีความเสื่อมลงไปเรื่อยๆแต่เราก็พยายาม
มันเหมือนวัตถุเจริญจิตใจตกต่ำลง
พยุง ใช่เราก็พยายามดึงไว้ให้ได้นานเท่าที่นานได้
ครับ
ดีเท่าที่ดีได้
ครับอนาคตเรายังจะสามารถที่จะรักษาวิถีชีวิตของชุมชนแบบนี้ได้
ดี
อีกไหมฮะหรือว่ามันจะเปลี่ยนไป
มันก็เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา
คิดว่า
ถ้าเราว่างงาน
ต้องพยายาม
เราพยายามอะเฉพาะรุ่นเราเรากล้าฟันธงเลยว่า
อยู่ยังได้ สำคัญมันมีธุรกิจส่วนตัวสามารถ
รุ่นนี้แน่นอนว่าทำได้
แน่นอน
นี่ได้
ว่าเราต้องรักษา
สำคัญรุ่นลูกเนี่ย
กำลังส่งไม้ต่อไปสู่
ส่งไม้
ไป
รุ่นใหม่
คนหนึ่ง
ทำงานแล้วลาไม่ได้เนี่ย
ทำงานให้เป็นตัวอย่างเก็บข้อมูลด้านเอกสารด้วยประเพณีต่างๆให้สืบทอดต่อไปแล้วมีอาคารในการศึกษาด้วยเพื่อในการสืบทอดไม้รุ่นต่อไป
สด หมด
ครับวันนี้เราก็ได้รับความรู้มากมายนะครับแล้วก็บทเรียนต่างๆของชุมชนนะครับวัดศาลาแดงเหนือนะครับการที่สามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกโลกาภิวัตน์ที่เข้ามานะครับความเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกสิ่งที่ราชการพยายามจะยัดเยียดมาให้แต่ความเข้มแข็งของชุมชนนะฮะการมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็หลักศาสนาที่ได้สอนมาประเพณีวัฒนธรรมที่เขาเรียกว่าซึมซับอยู่ในจิตใจนะครับประเพณีต่างๆก็ทำให้ความเป็นส่วนรวมมากคิดเห็นเพื่อส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวและการส่งไม้ต่อไปให้กับเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่การรักษาวิถีชีวิตอันเรียบง่ายอย่างนี้ต่อไปเป็นบทเรียนที่น่าจะศึกษานะครับผมคิดว่าท่านผู้ชมคงได้อะไรหลายอย่างผมเองวันนี้ก็ได้หลายอย่างเหมือนกันผู้นำก็เหมือนกันผู้นำก็ต้องทำให้เห็นก่อนเป็นตัวอย่างแล้วผู้ตามคนในชุมชนก็จะทำตามเองนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่มาเติมเต็มรายการพอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดของเราครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้ก็ต้องลาผู้ชมไปด้วยก่อนนะครับด้วยรอยยิ้มอันสดใสของผมแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ ชาวบ้านศาลาแดงเหนือได้ชื่อว่าสามารถจัดสร้างองค์กรการเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นของตนเองเพื่อคนในท้องถิ่นเป็นอันดับแรก โดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องของการท่องเที่ยวจากภายนอก สาเหตุที่พวกเขาเลือกทางเช่นนี้ มีพื้นฐานที่แน่นหนาจากคำสอนทางพุทธศาสนา ที่เข้าถึงแก่น และการรักษาอัตลักษณ์ประเพณีวัฒนธรรมแบบคนมอญ ที่ถ่ายทอดตกมาสู่ลูกหลาน เน้นการสร้างชีวิตด้วยการขยันทำกิน และซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตนเอง แม้จะเคยเป็นพ่อค้าแม่ค้าทางเรือ แต่ปัจจุบันก็ได้เปลี่ยนมาเป็นอาชีพรับจ้างอื่นๆแต่พวกเขาก็ยังดำรงตนอยู่ในแนวทางนี้ได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ง่ายเลยนะครับ สำหรับการเรียนรู้เพื่อจะสร้างหนทางสู่ทางเลือก สำหรับหมู่บ้านหรือลูกหลานตนเอง ให้เป็นไปอย่างรู้เท่าทันโลกในสังคมอันยุ่งเหยิงของพวกเราในปัจจุบัน ทุกวันนี้พวกเรายังมีทางเลือกนะครับ แม้ว่าจะน้อยเต็มทีแต่ที่สำคัญก็คือ พื้นฐานของชีวิต ต้องแข็งแกร่ง ตัวอย่างแบบคนมอญบ้านศาลาแดงเหนือ พวกเขา ก็ได้ชีวิตแบบทางเลือกที่เลือกเอง และกรุยทางไว้ให้พวกเรา ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ